ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับอาการไดค้างนะครับไดค้างไดสตาร์ทค้างนะครับ ค้าง ถอดขั้วแบตเกือบไม่ทันนะครับตัวนี้นะเจ้าของเล่าให้ฟังนะครับตัวนี้นะ สาเหตุมาจากแบตเตอรี่นะครับบางคนอาจจะงงนะไดสตาร์ทค้างแต่ว่า สาเหตุมันมาจากแบตเตอรี่ได้ไงนะครับเนี่ยนะครับไดลูกนี้นะ
ในลูกนี้ก็คือแบตสองก้อนนี้เนาะ
อ่าเขาค้างอย่างนี้เลยนะครับ เขาค้างแบบนี้นะ แต่ทีนี้ สาเหตุมันมาจากแบตเตอรี่ได้ไงก็คือแบตเตอรี่ไฟเขาอ่อนนะครับไฟเขาอ่อนนะพอไฟอ่อนแล้วทำให้ไดสตาร์ทค้างนะครับ โอเคครับส่องเข้ามาตรงรูนี้เลยนะครับ ใครที่มีแบตเตอรี่นะครับแบตเก่านะครับอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเกินสิบสองเดือนนะ ขึ้นไปเห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยไม่มีน้ำนะครับ ต้องพยายามเช็คน้ำกลั่นนะครับ เป็นไปได้ต้องพยายามเช็คน้ำกลั่นนะครับเพราะว่า แบตเขามีไฟแต่ว่าน้ำกลั่นเขา ไม่ไม่มีก็ทำให้สตาร์ทแล้วเขาอืดนะครับ <coughs> พอเขาอืดแล้วรอบเขาไม่ได้นะครับพอรอบเขาไม่ได้ ตัวเนี้ยเขาถอยไม่ได้นะครับ พอเขาไปเข้าไปงัดกับเฟืองไฟวินแล้ว พอรอบเขาไม่ได้แล้วเขาไม่สามารถถอยเองได้นะครับเพราะว่าเครื่องมันไม่ติดนะ พอเครื่องไม่ติดเขาถอยเองไม่ได้นะครับพอถอยเองไม่ได้เขาก็จะค้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนความร้อนนะครับเหมือนความร้อนนะ พอหน้าทองแดงตัวเนี้ย เขาเข้าไปเชื่อมกันปุ๊บพอยิ่งร้อนก็เหมือนยิ่งอาร์คกันไว้นะครับ พอร้อนนะพอรอบเขาช้านะจริงๆไดสตาร์ทเขาจะ เข้าไปชึ่งแล้วก็พอรอบเขาหมุนได้เฟืองไฟวินตัวใหญ่ๆนะครับเขาจะช่วยเตะเฟืองตัวนี้กลับด้วยนะครับ ถ้าเครื่องเขาติดนะครับถ้าเครื่องเขาติดเขาจะช่วยเตะตัวนี้กลับนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องไม่ติด จะกลายเป็นว่า เขาจะถอยไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะอืดไปด้วยกันนะครับอืดแล้วเขาจะหมุนค้างไปนะครับเพราะว่ารอบเครื่องเขา เหมือนรอบเครื่องเขาเท่ากันนะครับแต่ถ้าเขาติดเมื่อไหร่รอบเครื่องเขาแรงนะครับเขาจะ พอเราหยุดสตาร์ทเขาจะเตะเฟืองตัวนี้กลับนะครับ โอเคทีนี้ก็จะ วิธีแก้ปัญหาก็คือพยายามเช็คน้ำกลั่นนะครับดูจากตรงด้านข้างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเติม ตัวนี้ก็จะเติมเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าเขาขาดเยอะนะ เขาก็จะมีเป็นกรดอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูจากรูนี้เลยนะครับ ช่างก็จะ ดูตรงด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
โฟกัสเข้ามาตรงขีดนี้ครับ ขึ้นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็มาส่องตรงนี้ได้ครับ อ่าส่อง
นี่ถ้ามองไม่เห็นนะมันไม่เห็น
ส่องตรงนี้นะครับ ก็เติม
พี่บิดไปทางโน้นอ่า
ก็เติมอย่างละ นี่นะครับ ก็กะไว้น่าจะขวดหนึ่งไม่พอนะครับ ก็น่าจะมีขวดที่สองนะครับ
คือยังไม่ได้เติม
แบตเตอรี่สำคัญนะครับ กับการสตาร์ทนะครับ ให้เราเช็คน้ำกลั่นนะครับ ให้เราเช็คน้ำกลั่นให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเขาสตาร์ทอืด พวกไดสตาร์ทเราอาจจะมีปัญหาไปด้วยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะครับ เพราะว่าไดสตาร์ทเขาค้าง พอเขาค้างแล้วเขาจะกินแอมป์นะครับ ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับ ทำให้เกิดหม้อแบตระเบิดนะครับ แบตเตอรี่ระเบิดได้นะครับ
ซึ่งของลูกค้าท่านนี้ถือว่าอันตรายเนาะ
ของท่านนี้คือ แบตเตอรี่ไม่มีน้ำนะครับ ก็เลยไม่มีไอขึ้นมานะครับ ไอซึ่งเป็น ตัว ที่จะล่อกับเปลวไฟนะครับ ถ้าของบางท่านที่มี น้ำกรดน้ำกลั่นเยอะอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะมีประกายไฟขึ้น ที่ผสมกับไอน้ำกรดนะครับ ก็จะทำให้ เขาเกิดการระเบิดนะครับ ก็ช่างก็จะมาแนะนำไว้ นะครับ เดี๋ยวเติมเต็มแล้วเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ สองลูกนะ
เดี๋ยวมาดู เหลืออีกลูกหนึ่งนะคะ นี่นะ
เดี๋ยวจะวัดลูกนี้เทียบกับลูกนู้นให้ดูนะครับ
เดี๋ยววัดให้ดูอ่ะงั้นเติมเติมให้เต็มก่อนค่ะ พอแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ นี่นะครับ ดูลูกนี้
ดูที่หน้าปัดนะคะ
ขั้วก็สำคัญนะครับขั้วนะ นี่นะครับ
เดี๋ยวนะ หนูโฟกัสไม่ได้ อีกทีค่ะ
ตัวนี้ไฟมีนะครับแต่ถ้าเข้าเข้าแอมป์ปุ๊บตัวนี้จะตกทันทีนะครับ
อ่า
เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการเติมน้ำนะครับเติมน้ำแล้วก็ ชาร์จ เพิ่มให้เขาเต็มนะครับให้ไฟเขาเต็มนะครับแล้วก็ ครับทีนี้ก็วิธีแก้ปัญหาก็คือการเติม น้ำกลั่นสีชมพูเนี่ยนะครับแล้วก็ชาร์จให้เต็มนะครับส่วนใดจะมาดูนะครับว่า ของเดิมเขาค้างตอนนี้เขาใช้ได้ไหมนะครับนี่ครับ ถ้าใดอย่างนี้ก็คือปกตินะครับ
แต่อีกทีได้ไหมคะ ให้เห็นภาพทั้งหมด ขอโทษทีค่ะ จะให้เห็นด้วยว่ามาจากหม้อแบตสองลูกนี้เนาะ
แบตหมดไฟแล้วนะครับ
หมดไฟแล้วค่ะ โอเค
นี่นะครับเดี๋ยวจะชาร์จเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
เดี๋ยวรื้อไดให้ดูเลย
เราจะชี้ให้ดูว่ามันเสียตรงไหนหรือเปล่านะครับ
แต่คือหลักๆเลยคือแบตเตอรี่น้ำกลั่นแห้ง ถูกไหมคะ
ตัวนี้ ถ้าเป็นชาวบ้านก็แก้สถานการณ์ได้นะครับแต่ถ้าช่างช่างก็จะเอามาทำความสะอาดแล้วก็ทำ เช็คความเรียบร้อยให้จบทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปัญหาเขานะ คือคราบดำๆแล้วเป็นจุดวงๆนี่นะครับคือไฟเขาไม่พอนะครับพอไฟเขาไม่พอเขาก็จะมีการอาร์คนะครับเห็นไหมครับ ว่านี่คือรอยเขาอาร์คนะ ขั้นตอนการแก้ก็คือ หลักๆเลยก็คือ ใช้ไม้หรือค้อนก็ได้นะครับเคาะส่วนนี้นะ จากที่ปกติเขาจะอาร์คไว้อย่างนี้นะครับ
ก็จะติดใช่ไหมคะ
เขาเขาจะอยู่ลักษณะนี้นะ ส่วนหัวเฟืองตัวเนี้ยเราถ้าเราไม่ได้ถอดออกเราจะมองไม่เห็นหรอก แต่ตัวเนี้ย เขาจะอยู่ลักษณะนี้ ให้เราใช้ไม้หรือค้อนก็ได้นะครับเคาะส่วนนี้นะ เขาก็จะเด้งออกมานะครับ ตัวนี้นะ ถ้าในกรณีที่ไดค้างได ไดค้างครั้งแรกนะครับ ค้างมาจากกรณีแบตไม่มีไฟนะครับ แต่ถ้า
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ซึ่งจะแตกต่างกันจากกับไดค้างแล้วเครื่องสตาร์ทติดนะครับ ถ้าไดค้างแล้วเครื่องสตาร์ทติดตัวนั้นเรื่องใหญ่เลยครับ เพราะว่ารอบเครื่องกับรอบไดเนี่ยมัน มันจะเร็วมากแล้วมันจะทำให้ไดเนี่ยพังนะครับ รอบเครื่องจากเฟืองไฟวินนะครับ เฟืองไฟวิน ใหญ่มากนะครับ เขาจะมาขับตัวนี้แทนนะครับ ตอนสตาร์ทตัวเนี้ยจะไปขับเฟืองไฟวินนะครับ แต่หลังจากเครื่องเขาติดแล้วเฟืองไฟวินจะมาขับ เฟืองเล็กๆตัวนี้แทนนะครับ ก็จะทำให้ไดพังนะครับ
เดี๋ยวเรามาถอดดูเนาะ แต่ลูกค้าบอกว่า
แล้วก็
พอสตาร์ทแล้วมันก็ไม่ติดเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่
อาการน่าจะเสียไม่เยอะ
ไม่ติดนะครับ อืดนะอืดนะ
มันค้างแล้วมันก็ติด
ตัว
มันก็ดับไปเลย
ส่วนตัวนี้แนะนำนะครับ ถ้าใครสงสัยเรื่องแบตเตอรี่ ว่าซื้อมานานแล้วก็ให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะปัญหามันอยู่ที่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไดสตาร์ทนะครับ
ก็คือก็อยากให้เปลี่ยนตามอายุใช้งานของแบตเนาะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะ ถ้าเป็นรถใช้งานนะคะ ถ้าเปลี่ยน
อ่ะ
ถึงอายุใช้งานต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะคะ
นี่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะครับ ตัวนี้นะ
อ๋อพี่ทองถอดช่างทองถอดออกมาแล้วโอเค
อ่า มีแต่ตัวนี้นะครับ ไอ้จุดขาวๆเหลืองๆวงๆนี่นะครับ คือการอาร์คนะครับ
คือ ต้องเปลี่ยนไหมคะตัวนี้
การอาร์คนะ ไม่เป็นไรครับ ทำความสะอาด
เดี๋ยวช่างทองซ่อม
อ่าแต่ว่าถ้าอย่างตัวฝั่งเนี้ย
ทำความสะอาด
เปลี่ยน เปลี่ยนครับ เปลี่ยนได้ ตัวฝั่งนี้ก็เต็มอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคล้ายกับฝั่งนี้เป็นไฟนะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟ เวลาเขาวิ่งเข้าเขาจะวิ่งเข้าจากฝั่งนี้ก่อน ก็ ฝั่งนี้เปลี่ยนได้ครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์กับฝั่งนี้นะ
โอเค ส่วนวิธีการเปลี่ยนเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ครับผม
คลิปนี้ก็มา บอกสาเหตุบอกอาการนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆ ตัวนี้เป็นรถหกล้อนะคะ เป็นรถของลูกค้านะ อยู่ในหมู่บ้านหัวนานี่แหละค่ะเนาะ เมียช่างอยู่บ้านหัวนานะคะ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะ โอเค ลูกค้าก็มาเรียกไปดูนะคะ ตอนแรกคือท่านจะมาถามอาการก่อนนะคะ พอสตาร์ทแล้วไฟมันวิ่งลงหม้อแบต ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือที่ลูกค้าบอกนะคะ แล้วช่างทองไปหน้างานก็เห็นนะคะ แล้วก็สอบถามก็คือไม่ได้มีการสตาร์ทต่อเนาะ
ก็คือคำว่าวิ่งลงหม้อแบตก็คือ ลูกค้าต้องรีบมาถอดขั้วแบตนะครับ เพราะว่าไม่งั้นตัวแบตจะระเบิดนะครับ สายตรงพ่วงกลางตรงนี้นะครับ ร้อนมากนะครับ ที่คำว่าวิ่งลงหม้อแบตของ เอฟ ซี นะของลูกค้านะคือสายตัวนี้จะร้อนมาก แล้วตัวเนี้ยหม้อแบตนี้ก็จะเดือดนะครับ
หลังจากนั้นเราต้องมาดึงออก
แต่
เราต้องมาถอดขั้วแบตออก
อ่าเอฟ ซี ก็ถอดขั้วแบตออกนะครับ แต่พอเอาขั้วแบตไปแตะอีกมันก็ยัง spark ก็ยังค้างอยู่นะครับ ตอนช่างไปก็ค้างนะครับ ช่างไปก็เอาไปใส่ก็ค้าง
แต่ว่าไม่ได้มีคลิปหน้างานเพราะว่าช่างทองไปคนเดียวเนาะก็เลยมาบอกปัญหานะคะ ถ้าใครที่ใช้รถอยู่แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแบตเตอรี่นะคะ เมียช่างไม่ได้ขายแบตเตอรี่ไม่ได้ค่าโฆษณา แต่ที่บอกเพื่อเป็นความรู้นะคะเนาะบอกบุญนะคะสำหรับท่านที่ใช้รถนะคะ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่อยู่แล้วเป็นประจำนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนท่านเปลี่ยนเลย ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะคะ พอถึงเวลาเสียมันจะเสียเยอะ จะเสียมาถึง ไดชาร์จ และถ้ารถเราใช้งานงานเราก็จะเสียหายด้วยเนาะ
สตาร์ท
โอเค อ๋อไดไดสตาร์ทค่ะเนาะมันจะเสียมาถึงไดสตาร์ทด้วย
ก็ มันจะเสียครบวงจรเลยครับทั้งทั้งไดชาร์จทั้งไดสตาร์ทนะ
มันจะเสียครบวงจรมันเลยเนาะก็คล้ายๆกับระบบแอร์นะคะ ถ้า เริ่มเติมน้ำยาครั้งแรกนี่ก็ให้คิดได้เลยว่าเราต้องเข้าร้านซ่อมแล้วนะ ระบบแอร์มันไม่ต้องเติมน้ำยานะคะ โอเคเนาะเมียช่างก็พูดไปถึงระบบแอร์ คือมันจะเสียทั้งระบบทำให้เราเสียเงินเยอะนะคะ
คลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็เดี๋ยว
ประมาณนี้เลย
มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์คลิปด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นะคะ หมด สองขวดแล้วเนาะ ขวดที่สาม ประมาณสี่ขวดค่ะ ใช้ใส่ไปหม้อแบตละสองขวดนะคะ โอเคค่ะ